สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนพฤศจิกายน 2564 แล้วนะคะในวันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมก่อนเรียนเรื่อง บัญญัติไตรยางศ์บัญญัติไตรยางศ์นะวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อม EP ที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะรายวิชาคณิตศาสตร์ไปที่หน้าที่ 3 นะคะเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 นะคะไปที่หน้าที่ 3 นะ แล้วนักเรียนก็จะเจอกับแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ 3 นะคะ เป็นส่วนของข้อ 3 ใหญ่นะคะต่อจากเมื่อวาน ยังอยู่ในส่วนของแบบฝึกหัด 4.1 นะวันนี้เป็นส่วนของข้อ 3 ใหญ่นะคะ ครูขออภัยนะคะ <laughs> ที่ครูถ่ายรูปไม่ตรงนะคะถ่ายรูปเอียงไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะพอดูได้อยู่ โอเค ทีนี้ถ้าวันนี้นักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดข้อที่ 3 ใหญ่นะคะ เขาบอกให้เติมคำตอบนะก็จะมี ในส่วนของโจทย์ปัญหามาให้เรานะคะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณการหารนะคะ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องแสดงวิธีทำนะเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เติมคำตอบลงไปได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ สำหรับข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ถามว่าณรงค์ซื้อปากกา ชนิดเดียวกันมา 8 ด้ามใช่ไหมคะจ่ายเงินไป 96 บาทปากการาคาด้ามละเท่าไหร่นะคะ ด้ามละเท่าใดเนาะโจทย์บอกว่าด้ามละเท่าใด ทีนี้ ข้อแรกนะคะ ในส่วนแรกตรงนี้ตรงเส้นสีแดงๆเป็นสิ่งที่โจทย์ บอกมานะคะอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์บอกมา ส่วนสีฟ้าตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะ โจทย์ให้มาก็คือนรงค์ซื้อปากกาชนิดเดียวกันมาทั้งหมด 8 ด้ามใช่ไหมคะแล้วจ่ายเงินไป 96 บาท เขาก็เลยถามว่าปากกาน่ะ 1 ด้ามน่ะราคาเท่าใดนะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงเป็นวิธีหารนะคะนักเรียนเป็นวิธีหารนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ96หารเท่าไหร่เอ่ยหาร8นะคะเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีหารเนาะนักเรียนจะใช้วิธีการหารยาวก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เอาตัวข้างหลังมาไว้ข้างนอกเครื่องหมายหารนะคะ แล้วก็ตัวข้างหน้าเอาใส่เข้าไปข้างในเครื่องหมายหารแบบนี้นะคะ ทีนี้ 8 เท่าไหร่ได้ 9 มีไหม ไม่มี ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 8 1 เป็น 8 ใช่ไหมคะลบกันก็เหลือ 1 ดึง 10 ดึง 6 ลงมาเป็น 16 ทีนี้ 8 เท่าไหร่ได้ 16 คะ8 2 เป็น 16 ใช่ไหมคำตอบ ตรงนี้ไม่มีเศษเป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่ 1 คำตอบก็คือ อะไรเอ่ย 12 ตรงนี้นะคะคำตอบคือ 12 นักเรียนก็เขียนลงไปตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ 96 หาร 8 เท่ากับ 12 เขาถามหาหน่วยเป็นบาทใช่ไหมนักเรียนก็เขียนบาทลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของข้อที่ 1 นะคะทีนี้ไปดูที่ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 เขาถามไม่ใช่ถามสิเขาบอกว่าอารีปั่นจักรยาน 3 ชั่วโมงอารีปั่นจักรยาน 3 ชั่วโมง ใช้ระยะทางไปเท่าไหร่คะ 45 กิโลเมตรใช่ไหม ทีนี้เขาก็เลยถามว่า อารีใช้เวลาปั่นเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือใช้เวลาปั่นเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกมา ก็คือ3 ชั่วโมงกับอีก45 กิโลเมตรใช่ไหมอันนี้คือถ้าปั่น 3 ชั่วโมงจะได้ 45 กิโลเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็เป็นวิธีหารเหมือนกันค่ะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 45 หารเท่าไหร่เอ่ยหาร 3 ค่ะ 45 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ45 หาร 3 นะ 3 กับ 45 แบบนี้เลย 3 1 3 นะคะ เหลือ 1 ดึง 5 ออกมาเป็น 15 3 เท่าไหร่ได้ 15 คะ 3 5 เป็น 15 ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยไม่มีเศษนะคะในข้อนี้คำตอบของข้อที่ 2 ก็คือเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนคำตอบคือตัวนี้อยู่ข้างบนนะคะข้อนี้คำตอบก็คืออาลีใช้เวลาปั่นจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละ 15 กิโลเมตรนะคะ15 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง โอเค ทีนี้มาดูที่ข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3โจทย์ถามสิ่ง ไม่ใช่สิ เบนวิ่ง สิ่งวิ่งอะไร <laughs> เบนวิ่ง รอบสนามกีฬาแห่งหนึ่ง 8 รอบนะคะแต่ละรอบวิ่งได้ระยะทาง 400 เมตรโจทย์ถามก็คือเบนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่าใด อันนี้คือโจทย์ถามนะคะ วิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ แปลว่าข้อนี้เป็นวิธีคูณนะคะ นักเรียนวิธีคูณ นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ลงไปได้เลยค่ะ ในข้อนี้ก็คือ 8 คูณกับ 400 นะคะ8 คูณ 400 เป็นเท่าไหร่เอ่ยเอา 400 ตั้งคูณด้วย 8 ใช่ไหมคะ0 0 8 4 เป็น 32 8 4 เป็น 32 นะคะคำตอบก็คือ 3,200 เมตรนะคะ นักเรียนข้อนี้นักเรียนก็ตอบลงไปเลย 3,200 เมตรแบบนี้นะคะโอเค วันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 3 ข้อก็พอเนาะและที่เหลือนักเรียนให้ทำเอง ให้นักเรียนทำเองได้เลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 7 เลยนะโอเค วันนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ